แต่ถ้าใครชอบความนิ่มนวลแบบสไตล์ตัวเก่าเนี่ยกับเกียร์แปด speed ตัวเก่าเนี่ยก็อาจจะ ขัดใจกับตัวใหม่อยู่ ความเร็วสูงผมว่ามันจะมีการตอบสนองช้าไปนิดนึง โดดพุ่งทะยานแล้วก็มีความเบากว่าในการออกตัวนุ่มนั่งสบายครับ
Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run under the sun.
สวัสดีครับ ผมวิทูลจาก Drive Motoring นะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่กับ Mitsubishi Pajero Sport นะครับ โดยตัวนี้มีการปรับปรุงใหม่ Minor Change นะครับ มีการปรับปรุงทั้งภายนอกและภายใน แล้วก็จุดใหญ่สำคัญในเรื่องของเครื่องยนต์และระบบเกียร์นะครับ ส่วนรายละเอียดของรถรุ่นนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เริ่มต้นจากรูปโฉมภายนอกกันก่อนนะครับ จุดที่มีการเปลี่ยนแปลงหลักๆที่เห็นได้ชัดนะครับนั่นก็คือในส่วนของกระจังหน้านะครับ อันนี้กระจังหน้าใหม่ แล้วก็เล่นเป็นสีดำนะครับ รวมถึงแผงใต้กันชนหน้าด้วยก็เน้นเป็นสีดำนะครับ รายละเอียดที่เราเห็นกันชัดๆนี่แล้วก็ ล้อแม็กลายใหม่สีดำนะ ขนาด สิบแปด นิ้ว แล้วก็รัดด้วยยางขนาด สองหกห้าทับหกสิบ นะครับ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะ นี่ถัดมากับกระจกมองข้างก็เป็นสีดำที่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่ฝังอยู่ข้างใน ด้านล่างมีกล้องมาด้วยนะครับ อีกจุดใหญ่ๆที่เห็นนี่นะครับ ก็จะเป็น หลังคา สีดำนะครับ ก็จะเน้นสีดำเป็นตัดแบบทูโทนนะครับ มือเปิดประตูก็สีดำเช่นกันนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ สปอยเลอร์บน หลังคาครับก็จะเป็นสีดำนะครับ รวมถึง แผงใต้กันชนนะครับ แผงใต้กันชนหลังก็เป็นสีดำเช่นกันนะครับ ก็จะเล่นสไตล์แบบนี้นะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero Sport ใหม่นะครับ ก็สำหรับ Pajero Sport ใหม่นะครับ ก็จะเน้นสีดำนะครับ มาตัดเพื่อเพิ่มความเป็นสปอร์ต look สปอร์ตครับภายนอก look สปอร์ตมากขึ้นนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับภายนอกของเจ้า Pajero Sport ใหม่นะ เดี๋ยวไงภายในเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับ เอาละพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูภายในห้องโดยสารกันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง <coughs> นี่นะครับสังเกตได้เบาะนะครับก็จะเป็นสี two-tone นะครับก็จะเป็นสี แดงตัดดำนะพวงมาลัยนะครับก็เป็นแบบ สามก้านดีไซน์ใหม่นะมาพร้อมกับ Paddle Shift ด้วยอันนี้ สวยงามแล้วปุ่มฟังก์ชันมาแบบเต็มๆเลยนี่อีกจุดหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะครับก็เป็นจอแสดงผลแบบ Full Digital นะขนาดแปดนิ้วอืมลูกเล่นมาเต็มๆแล้วทีนี้ ฟืบ มาดู จอกลาง หน้าตาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีนี่ครับ ตกแต่งด้วยสีไทเทเนียมรมดำนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งลูกเล่นนะครับภายในการตกแต่งของเจ้า Pajero Sport ใหม่ แผงหลังคานะครับก็จะเป็นสีดำนะ อันนี้จุดเปลี่ยนแปลงที่เห็นชัดๆนะครับ ส่วนเบาะนะครับเบาะมันก็จะมีความพิเศษนิดนึงนะครับนอกจาก จะเป็นตัวสีดำตัดแดงเบอร์กันดี้แล้วก็จะตัดประดับลวดลายด้วยลายแบบ diamond cut นะแล้วก็ความพิเศษของ หนังที่มาใช้นะครับเป็นเบาะหนังสังเคราะห์ ที่มีคุณสมบัติ กันสะท้อนความร้อนนะ โดยเบาะหนังอันนี้เขาจะเรียกว่าระบบ heat guard นะครับก็จะช่วยลดความร้อนเวลาเราจอดตากแดดนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงสมรรถนะการขับขี่ครับก็มาดูสเปคใหม่ของเครื่องยนต์ของขุมพลังเขานะครับที่จัดเปลี่ยนมาใหม่แบบหมดจดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์และเกียร์นะครับโดยเครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ ตัวเดียวกับใน All New Triton ใหม่ละครับก็จะเป็นเครื่องยนต์รหัส สี่ เอ็น สิบหก นะของเก่าจะเป็น สี่ เอ็น สิบห้า ซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะผ่านมาตรฐาน Euro ไฟว์ เพราะว่าเหตุจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนเครื่องยนต์และเกียร์ใหม่เนี่ยก็เพราะว่า เพื่อให้ผ่านมาตรฐาน Euro ไฟว์ ที่กำลังจะบังคับใช้นะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะมีสมรรถนะที่ดีกว่าเครื่องยนต์ตัวเดิมแหละโดยจะให้กำลังสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าซึ่งมากกว่า เครื่องยนต์ตัวเดิมอยู่สามแรงม้านะส่วนแรงบิดสูงสุดก็อยู่ที่สี่ร้อยสามสิบนิวตันเมตรซึ่งก็จะมาในรอบที่ต่ำกว่าและจะเป็นแบบ flat torque ด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของเครื่องยนต์หัวใจที่เป็นขุมพลังที่เขาเปลี่ยนมาใหม่นะในส่วนระบบเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบหกสปีดนะครับของเดิมเป็นเกียร์ออโต้แบบแปดสปีด แต่ว่าเกียร์หกสปีดเนี่ยตัวนี้ก็จะมีน้ำหนักเบากว่าตัวแปดสปีดแหละแล้วก็จะเป็นชุดเซ็ตมากับเครื่อง สี่ เอ็น สิบหก ละนะเพื่อให้ผ่านมาตรฐาน Euro ไฟว์ ก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนเครื่องยนต์ชุดนี้นะครับในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ย ที่มันมีการปรับเปลี่ยนที่มันดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนในในเรื่องของระบบหัวฉีดน้ำมันใหม่นะ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพของ supercharge รวมถึงระบบปรับตั้งวาล์วอัตโนมัติด้วย อันนี้เขาก็มีใส่เข้ามาเข้ามารวมถึงการใช้โซ่ timing ซึ่งจะมีอายุการใช้งานที่ยืนยาวกว่า โดยเครื่องตัวนี้เขาก็มีการเคลมตามสเปคโรงงานนะครับ ว่าจะประหยัดน้ำมันขึ้นกว่าเครื่องยนต์ตัวเดิมถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ในการใช้งานจริงเรายังไม่รู้เพราะว่ายังไม่ได้มีโอกาสทดสอบในเรื่องอัตราความประหยัดขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็ขอติดไว้ก่อนแล้วกัน ส่วนในการลองขับจริงนะ ก็บอก feel คร่าวๆแล้วกันนะครับ เพื่อเพราะว่าวันนี้มาเป็นทริปทดสอบก็ได้ขับอยู่ประมาณสักเอ่อเจ็ดสิบกิโลเมตรนะประมาณโดยประมาณ เพราะว่ามี คนร่วมทริปในรถเนี่ยสลับกันขับอยู่สามคนนะครับ ผมก็รับไม้แรกกับเส้นทางปกติที่ขับมาก็เป็นเส้นทางจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ มาที่ขนอมนะ ก็ผมรับไม้แรกมาประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรเนี่ยก็บอก feel คร่าวๆนะครับ คือถ้าเทียบกับตัวเก่าเนี่ยในช่วงของการออกตัวช่วงตีนต้นเนี่ยเเราจะรู้สึกถึงความกระฉับกระเฉงนะครับ ความรู้สึกประมาณนั้นก็ดูจะให้อารมณ์แบบวัยรุ่นมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าของเดิมเนี่ยจะเป็นแบบนุ่มๆแน่นๆนะ แต่เอาจริงโดยส่วนตัวก็แอบชอบอารมณ์แบบของเดิมมากกว่านะ เพราะแนวรถเป็นแบบครอบครัวเนี่ยเราก็ต้องการความนุ่มสบายมากกว่าการกระโชกโฮกฮากหรือความเป็นสปอร์ตหรือความเป็นวัยรุ่นนะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัว แต่ถ้าใครชอบอารมณ์แบบสปอร์ตตอนตอนนี้ น่าจะถูกใจมากกว่าตัวก่อนนะ ในส่วนของช่วงล่าง ตามข้อมูลเขาก็บอกว่าเซ็ตมานุ่มขึ้น ซึ่งเราลองขับนะ เราก็รู้สึกว่ามันก็มีความนุ่มนั่งสบายครับ ในช่วงใช้ความเร็วสูงประมาณบางช่วงที่ลองขับประมาณแบบ ความเร็วระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ยังให้ความรู้สึกมั่นใจได้ดีอยู่นะครับพวงมาลัยเนื่องจากยังเป็นระบบไฮดรอลิกอยู่ ในช่วงความเร็วต่ำเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่ามันหนักไปสักนิดนึง โดยเฉพาะของเอ่อถ้าเป็นสุภาพสตรีขับนะครับ คุณสุภาพสตรีขับเนี่ยอาจจะรู้สึกหนักไปนิดนึง หรือจังหวะถอยจอด ก็อาจจะรู้สึกเออมันหนักนะ เพราะว่ามันยังเป็นระบบพวงมาลัยแบบไฮดรอลิกอยู่ แต่ในช่วงใช้ความเร็วช่วงการเดินทางเนี่ยความหนักของพวงมาลัยน้ำหนักประมาณนี้จะช่วยให้รู้สึกมั่นคง แล้วก็ขับสบายนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่ามั่นใจในการขับขี่ที่ดี ก็ถือว่า น้ำหนักพวงมาลัยโดยส่วนตัวผมว่า ถ้าเป็นผมผมว่าโอเค ผมไม่ติดนะในเรื่องของน้ำหนักที่บางคนอาจจะบอกว่าหนักไปหน่อย แล้วก็ความเฉียบคมของพวงมาลัย ในช่วงความเร็วสูง ผมว่ามันจะมีการตอบสนองช้าไปนิดนึงสำหรับผมนะ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ ก็โดยรวมของการบังคับควบคุม ผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ในแนวคนชอบเดินทางขับสบายไม่ใช่แนวซิ่ง แล้วก็ มันจะให้ความสบายในการเดินทางนะครับ รวมถึงช่วงล่างที่ให้ความนิ่มนวลในการเดินทางด้วย อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ เครื่องยนต์มีเสียงที่เงียบลงกว่าตัวเดิม อันนี้ถือว่าก็ดีอีกเช่นกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่นอกจากจะให้สมรรถนะแล้วก็ยังให้ในเรื่องของของความเงียบเข้ามาด้วย ส่วนในเรื่องของความประหยัดเนี่ยเดี๋ยวขอติดไว้ก่อนในการขับแบบทริปครั้งนี้ไม่ได้มีโอกาสได้ลองจริงๆ อันนี้ขอติดไว้นะครับ ถ้ามีโอกาสมายืมทดสอบเดี่ยวเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะมารายงานอีกทีว่า อัตราความสิ้นเปลืองเป็นอย่างไรบ้าง ส่วนการใช้ความเร็วสูงและอัตราการเร่งแซงเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ลองครับ เนื่องจากในทริปนี้การใช้งานมี ความจำกัดอยู่ในระดับหนึ่งนะ ก็ไม่สามารถทำอะไรได้มาก เพราะมีการขับขี่เป็นรูปแบบขบวน แล้วก็เส้นทางที่ผมลองเนี่ยเป็นเส้นทางเรียบ ก็เลยยังไม่ได้เป็นเนื้อเป็นหนังมากนัก แต่ก็สรุปโดยรวมว่าสมรรถนะการขับขี่เนี่ยก็บอกได้ว่าไม่น่าจะมีอะไรที่ ติดคาใจสักเท่าไหร่นะ ยิ่งถ้าคนที่ชอบเอ่อความกระโชกโฮกฮากความแบบ วัยรุ่นเพิ่มมาจากตัวเก่าเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์อยู่ แต่ถ้าใครชอบความนิ่มนวลแบบตัวเก่า ใครชอบความสบายนิ่มๆไปแบบครอบครัวคนนั่งหลัง เนียนๆ ตัวเก่า น่ารักกว่านะ อันนี้ก็อารมณ์ของรถตัวนี้ก็ประมาณนี้ นะครับ ก็ถ้าให้สรุปสำหรับเจ้า Pajero Sport ใหม่ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ปรับปรุงขึ้นมาใหม่เพื่อให้รองรับกับ มาตรการยูโรห้านะ ก็มีการเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเกียร์มาใหม่ แล้วก็มีการ แต่งหน้า แล้วก็ใส่ออปชันใส่ลูกเล่นเข้ามาเพิ่มเข้าไปอีกเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้มันมีความอัปเดตสำหรับยุคสมัยนี้นะออปชันก็ยังมาเต็มๆเหมือนเดิม Paddle Shift ก็มีมาให้ระบบ เกียร์เบรกมือไฟฟ้าก็มีมาให้นะครับ ก็ถือว่าออปชันมาค่อนข้างจะเต็มๆอยู่ แล้วก็สมรรถนะโดยทั่วไป ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะครับ แต่ถ้าใครชอบความนิ่มนวลแบบสไตล์ตัวเก่าเนี่ยกับเกียร์แปดสปีดตัวเก่าเนี่ยก็อาจจะ ขัดใจกับตัวใหม่อยู่ แต่ถ้าใครชอบแนววัยรุ่นมากขึ้นอ่ะตัวใหม่ก็น่าจะตอบโจทย์นะสำหรับราคาเนี่ยเขาก็ปรับขึ้นมาจากตัวเดิมอยู่ประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ แล้วแต่ตัวรุ่นย่อย โดยเริ่มต้นราคาจาก หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะ ถึงตัวท็อปเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ก็มีสี่รุ่นย่อยนะครับ ก็ไปเลือกดูกันอีกทีหนึ่ง ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในยุคสมัยนะ ที่แฟนมิตซูบิชิก็น่าจะให้ความสนใจอยู่ แล้วก็ในตัวเลือกในท้องตลาดก็มีค่อนข้างจะหลากหลายพอสมควร ก็ไปลองสัมผัสตัวจริงกันก่อนนะครับ แล้วก็ไปลองทดสอบ ไปลองขับ ไปลอง สัมผัสวัสดุภายในรถว่าถูกใจโดนใจหรือเปล่า ถ้าโดนใจก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดี แต่ถ้าไม่โดนใจก็มีตัวเลือกอื่นให้เลือกอีกเยอะแยะนะครับ ก็ปิดท้ายก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้สำหรับการทดสอบแบบสั้นๆในวันนี้นะครับ ลองขับอยู่ประมาณไม่ถึง หนึ่งร้อย กิโล กับความใหม่ของ Mitsubishi Pajero Sport ณ ปัจจุบันนะครับ ก็ลองดูฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่ช่วยในการตัดสินใจของท่านผู้ชมอีก มุมหนึ่งนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ